สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ปีใหม่นะคะ ต้อนรับปีเสือนะคะ วันนี้เรามาเปิดคลิปแบบดุๆกับเสือหลายตัวอยู่
เสือตัวแรกยืนพกผ้าอยู่ข้างหลัง
ปีเสือหลายคนนะคะ ก็คือวันนี้นะคะ เราจะพามาทำกิจกรรมพิเศษนะคะ ที่
เล็ง
หมอโบเองก็ไม่เคยทำมาก่อนนะคะก็คือตอนนี้นะคะ
รู้เลยว่าเล็ง
คือ
เรามา
เอาว่ามั่นใจ
มาตรง
ฝึก
ว่าไม่ใช่มันออกข้างนอก
ยิงปืนและยิงธนูกันนะคะ กับทีมชาติไทยอ๋อ
มาตรงเล็งเลย
อ๋อ
แล้วก็ที่ยืนยืนกันอยู่ตรงนี้นั้นก็เป็นแบบว่าทีมมหาลัย
อดีต อดีต
อดีตทีมมหาลัยนะคะเป็นนักกีฬาทีมมหาลัย แฟนเขาเองอะ <laughs> ถ้าถ้าถ้าใครยังไม่รู้นะคะเฮียบาสนะคะ เป็น
นี่มีไม่เล็ง
นักกีฬามหาลัยของ เอ แบค มาก่อนนะคะ ในเรื่อง
มัน
มันหลุด
ของการ
มัน
มือมันหลุดมือ
ยิงปืนนะคะ
อ๋อมันหลุดเหรอพี่
ฉะนั้นถึงบอกไงว่า
ก็เลยแบบว่าจะแบบ โดนใจง่ายหน่อย
อย่าดึงอย่าดึงเยอะตะแคงขา
เมื่อกี้มันเยอะ
ตึง
เมื่อกี้เราดึงเยอะใช่ไหม
ตึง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 
แล้วมันหลุดมือ
นั่นแหละอะมาวันนี้เราก็จะพามันมาดู basic ในการยิงปืนในการยิงธนูนะคะว่า ถ้าแบบว่าไม่มีคนไม่มี basic อะไรเลยอย่างดิฉันเป็นต้นนะคะ
มันไม่ดึงแรงไปพอเราดึงอ่ะแล้วมันหลุด
เราจะเริ่มยิงกันยังไงบ้างเผื่อแบบว่าใครอยากจะลองหา
อมระเบิด
activity หากิจกรรมใหม่ๆในปีนี้กันนะคะ
จะเป็น trick อันนี้เป็น trick แล้วนะ ลูก advance
เดี๋ยวยกสูงๆเลย
ให้ยกสูงหน่อย
ให้ให้ยกไปเวลาเราปล่อยไปอ่ะ
นิดนึง
ลูกมันจะพ้นจะพ้นนิ้วไม่กินนิ้ว
ปล่อยมาแล้ว
ไม่งั้นนี่เลือดสาดเลือดสาดเลือดสาด
อ๋อโอเค
ปล่อยไอคนยืนอยู่ข้างหลังนี่
ไม่ได้สั่งลุก
เสียวโดนยิง
อ่ะนี่เวลาดึงเวลาดึง สมมุติว่าสมมุติว่าเราเรายิงใช่ไหมอันนี้เขาเรียกเล็งใช่ไหมแต่เราจะไม่เล็ง เรายกขึ้นมาเนี่ยมันชี้ห้อยโป๊ะเนี่ย
ปล่อย
โอ้ปล่อยเลย
ปล่อยเลย ใช้ sense มันคือ sense มันคือ instinct เลยนึกออกไหม
อันนี้ต้องใช้แบบเดียวกันเหรอ
อันนี้ไม่เต็มแล้ว
ใช่ก็จะสอนยิงแบบนี้ไงจะสอนยิงแบบนี้
โอเค
โอเคไหม
ครับจ้ะ
อ่ะลองเลยมา
ไม่ดูเป้าเลยดูแต่มือ
ได้
ระวังแขน
อ่าได้ว่ะ
งอ
มีคนดูไม่
เป็นงานเป็นงาน
คนดูไม่กี่แสน
อ่า
โอเค ได้แล้ว
ได้ใช่ไหมจะแปะเป้าละ
traditional ก็คือแบบดั้งเดิม
แบบที่ไม่มีศูนย์เล็งอะไรใดๆ
แบบที่ไม่มีอะไรเลยแบบเหมือนคนสมัยโบราณใช้ล่าสัตว์ใช้ใช้ลก
ก็อันนี้เป็นสนามค่อนข้าง private นะคะ
เป็นรู เดี๋ยวอย่ารีบปล่อยแบบพี่นะรีบปล่อยแบบพี่
อันนั้นคือโค้ชพี่มนนะคะเป็นโค้ช
เพราะว่า มันไม่อยู่บนนิ้วเราเมื่อกี้เมื่อกี้ตอนเรา
ของ ทีม
เอแบก
ปล่อยอ่ะมันอยู่บนนิ้ว
เอแบค แล้วก็เป็นทีมชาติด้วยนะคะ
มันอยู่บนนิ้ว
ก็กำลังสอนเหล่าลูกเป็ดที่ไม่ได้ยิงกันมานาน แล้วก็สอนเท่าไหร่ก็ยังยิงไม่ตรงกลางเป้ากันสักที
เราดึงเยอะไม่ต้องดึงเยอะ
ยิงยิงไม่โดนเป้ากันเลยนะจุดจุดนี้
ดึงให้เราอ่ะศึกษามาการยิงก่อน
ก็เริ่มน่าสงสาร โค้ชผู้สอนมากนะคะ
ใช่
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตอนที่เขายิงเป็นยังไง
ถ้าเราดึงเยอะเราจะไม่รู้อะไรเลยไง แล้วก็มองมองเห็นลูกใช่ไหมให้ลูกอ่ะอยู่ตรงด้านขอบขอบตรงนั้นเลยเลขหนึ่งเลขสองนั่นเลยช่องนั้นอ่ะ
ช่องช่อง เล็งเล็งในช่องไปเลย
อ่า ดึง
ช่องตึก
ใจเย็น อย่าให้บอกให้ปล่อย อ่ะดึงเข้ามาหน่อย
อินสติ้ง
ดึงดึงดึงอีก
โบลิง
อ่ะปล่อยลองปล่อยดู หู slow motion มากเลย เกือบจับทันเมื่อกี้ พอได้พอได้
ก็คือต้องง้างกว่านี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ พอได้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 
ง้างกว่านี้
ยกศอกหน่อยอ่านั่นแหละนั่นแหละ
ไปเราไปล่าสัตว์กันเถอะ
ไปเออนั่นแหละนั่นแหละพอได้แล้วพอได้แล้ว
อ๋อต้องง้างเยอะขึ้น
ใช่ใช่
เหงื่อเริ่มออกแล้ว
เอานี้นี่ออกซ้ายอยู่คนเดียวเลยนะเนี่ยคนอื่นออกขวาหมดเลย
ลองดูนะไม่ไม่ไปด้านนู้นหน่อย เออ ไปเลยอ่า ไปเลยอ่า
โอ้โห
คนเดียว โอ้โห
อ่า
พอดีเล ย
เริ่มเริ่ม
คนเดียว
เริ่มรวดร้าว
พอได้พอได้แนวนี้แหละมาเอาใหม่เอาใหม่
ได้ เนี่ย
อย่าลืมยกศอกก่อนยกศอกก่อนไม่งั้นไม่มีแรง
พวกความรู้เยอะ มันจะมีทฤษฎีตีกัน
เล็งเล็งเผื่อซ้าย ไปเลยอ่า นั่นแหละนั่นแหละ
อันนี้ได้อันนี้ได้
นี่ได้หมดเลย
ในบ้านระวังไว้นะ
Why me
ยกศอกแล้วอย่าลืมยกศอกเอออย่าลืมเล็งเผื่อซ้ายเผื่อซ้าย
โอ้
โอเคโอเคโอเค
ได้อยู่
เอา
ความรู้สึกหลังจาก
เมื่อกี้ยิงกันไปแล้วเป็นไง
หลังจากยิงธนูครั้งแรกในชีวิต ก็รู้สึกว่า กล้ามเนื้ออักเสบ <laughs> เหนื่อยมากหรือว่าเห็นเขาบอกว่าน่าจะใช้ เออใช้กล้ามเนื้อผิดวิธี เพราะว่าทุกคนเขาบอกว่ามือซ้ายมันไม่ได้แบบ ไม่ได้รู้สึกอะไรขนาดนั้นนะแต่เนี่ยรู้สึกว่าหนักมือซ้ายมากเลย
เดี๋ยว
ที่ถือคัน
ลุกมานั่งโซฟามา
ก็เลย
เดี๋ยวเอาของออกก่อน
น่าจะกล้ามเนื้อมันเลยปวดร้าวไปหมดเลย
เคลียร์ของให้ก่อน
แต่ก็ยิงได้เข้าเป้ามากกว่าพี่บาสนะ <laughs> ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกประสบการณ์ที่ดีค่ะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ปืน การยิงปืนสั้นกันใช่ไหมเขาเรียก
ปืนอัดลมปืนอัดลม
ปืนอัดลม
ยิงปืนก็คือเราต้องจัดภาพนี้
แหละมันสิบสองปีนะพี่
ให้ได้ อย่างมีระเบียบ ไม่ต้องสนใจเรื่องจุดเล็ง
หมายถึงว่า
ไว้
กูแปลก
ดีดี
อ๋อ
เสียงดี
ดีพอได้พอได้พอได้
ใช่
ลงก่อนไม่งั้นมันจะตก
พอได้ ดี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 
ใช่แล้วพี่ก็แล้วก็ค่อยๆ
ใช่มันจะตก
ไม่เป็นไรไปก่อนเดี๋ยวจะบอกทริค
ปล่อยเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนหมด
พอจะถึงปุ๊บแล้วก็เข้าอีกฮุดหนึ่ง
เพิ่มให้เอาเท่านี้ก่อนปรับตัวกับปืนก่อน
สลับกัน
หมุนหมุน
กลุ่มดี ไอ้หยะ
กี่ทีนะพี่มนต์
ได้เข้าสิฮะ
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ฮะเหรอ
อืมเข้าสิ
อ้าว
จริง
ทำไมถึงมองเห็นกัน
ยิงมาจะยี่สิบปีแล้วให้เห็นบ้างเหอะ
เหมือนแบบหมอโบไงว่าเห็นปุ๊บอ่ารู้เลยฟันนี้เป็นอะไร
อ่าฟันคุดนะ
เอออ่า
อ๋อ
สวย
ดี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 
มีอนาคต
เฮ้ยกูยอมแพ้
อ่าดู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 อ่าดูกลุ่มดูกลุ่มนี่นี่
ถ้าข้อสองมี นี
โอ่
อ่
้
โอ้เป็นใบแรก
า
นี่นี่เป็นใบแรก
ผลงานใบแรกของเรา
อ่ากลุ่มกลุ่มดีมากทีนี้โค้ชเราจะให้หมอโบเนี่ยอ่ารู้จักแรงกดดันจากการแข่งขันนิดนึงกฎก็คือให้ยิงอยู่ในแปดเก้าสิบห้ามยิงออกไปที่วงเจ็ดเลย อ่าสิบนัด แล้วถ้าออกไปให้ทำอะไรดีครับ
หนึ่งนัด เฮียบาสวิดพื้น
Why me Why
ได้กดดันกดดันไม่อยากให้พี่วิดพื้นหรอก
เออ
เออกดดัน
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
ผล นัดแรก
น่าจะไม่เกินสามนัด
เล็งออกรัว
รักกันสุดๆ
อ่ะลองดูลองดูลอง
ๆอืม
เดี๋ยวความสบายในการหายใจมันจะหายไป เฮ้ยอยู่อยู่
ได้โอเคนัดที่หนึ่งกูดเก้าแต้ม
มั่ว
เดี๋ยวนัดที่เดิมดูเดิมดูเดิมดูเดิม
จริงเหรอ
โอ้สุดยอดอ่ะ
ข้างบนมองเห็นเลย
เออจริงไม่ได้จะ
นี่แหละ
มองไม่
ตาดีจังเลยสายตา
มองเออ
เออ
ยาวไง
อ๋อ อ๋อ
อันนี้พี่มนต์นี่
มาใกล้นี่โกรธนะโกรธนะ
อันนี้อันนี้พี่มนต์โดนเล่นแล้ว
โกรธเลยนะมาใกล้นี่โกรธเลยอ่ะ ให้ดูอะไร
เดี๋ยวก่อน
ไอ้
อ่ากดดัน
เริ่มแล้ว ตามหมอสามแล้ว สองนั้นได้เนี่ย natural natural หน้าสามของจริง ได้ได้นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
ยังยังไม่ออกนี่
ไหน
อ๋อเจ็ดแต้มเจ็ดแต้ม
เส้นปะ
เจ็ดแต้ม
ยังไม่โดนเส้นยังไม่โดนเส้นข้างใน
อืมต่อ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 
ไม่โดนเส้นแปด
ต่อต่อต่อ
ยังสุยังดำอยู่ยังดำอยู่
ได้อยู่ได้อยู่ กดมาไม่เลยหรอกจะได้เห็นชัด
อืมเพิ่มอีกเพิ่มอีก
กดดัน
บวกความกดดันเข้าไป
ถือว่ายิ่งดีมากนะ
อืม จะช่องไฟซ้ายขวาดีมาก
ไอ้ซีได้แล้วนี่ว่าซีเข้าแล้วนี่
อืม
อ้าวอ้าวอ้าว
อ่า มาแล้
อ้าว
ว
มาโอสี่นัดห้านัดเนี่ยนัดที่ห้าป่ะ
อืม
สี่
สี่
โอสี่นัดมาซะละมาแววมาแวว
นัดที่สามลงนัดที่สี่ไป เริ่มตกเริ่มตกค่อยๆตก
โอ้โห
โอ
รูเดิม้
โอ้โห
รูเดิมปะ
ย
ตกไปค่ะ
สองแต้มมั้งหรือสามแต้มนี่แหละ
สองพี่
โอ้ย
ช้า คุมไว้คุมเส้นสีแดงไว้ดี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  ยิงหลุดไงเลยดีแหละ
อ๋อปล่อยไปละ
สบายแล้วโล่งโล่งคอจะอก
พี่ยังไงพี่บาสก็โดนไปแล้ว
นี่ถ้าแปดนัดไม่ดูจะพีก็ดี ดีโหยลื่นเลยนะ
อืม
โล่งไงโล่งแล้วไง
เรียบร้อยแล้วไปเบอร์สองทีหนึ่ง
ไหลเลย เนี่ยนะจังหวะคม
แน่นแน่น
กลุ่มโคตรแน่นอ่ะ
อะไรละ
ปักเลย
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบแล
อ้าวครบแล้ว
้วตีเกรดเหรอ
มันมีสองลูกเลย
แปดสอง
ใช่ตีเกต
โค้ชให้เกรด
ลบแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเ
เออยี่สิบสามวะ
เจ็ดสี่
จ็ดสิบสี่เจ็ดสิบสี่
สี่
เวลาแข่งเราจะคิดคะแนนแบบนี้
อืม
ใช้ได้เลย
เป็นซีรีส์เจ็ดสิบสี่จริงๆยิงดีนะ
เฮ้ยแต่กลุ่มดี
กลุ่ม
จริงๆเรา
มากเลยนะ
ดี
ยิงดี
ถ้าปรับสูง
กลุ่มดี
เรายิงดี
ขึ้นไปคือแบบ
ยิงดีมาก แต่แต่สองนัดเนี่ยมันเป็นสองนัดคลาสสิก
เพเชอร์เพเชอร์
ใช่
ที่ใครๆก็ต้องมี
คลาสสิก
มันคือ
ทุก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 ๆห้านัดจะมีหนึ่งนัด
มันคือกับดักไม่มีแล้ว
มันจะมันจะสั่นกว่าปกติ
จริงทุก
แปด
โอ้สิบแปดเองปื๊ดปื๊ด
อ่าสิบแปดเอง
ไหลเป็นน้ำ
หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าแล้วหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเย้ครบแล้วเก่งมาก
เขารู้เลย
ทำผิดต้องรู้จักโดนลงโทษ หน้าแดงเลยเขินเหรอ โกรธ
ว้าย
สามมีอะไรจะพูดสามคำ
เหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
แตก
ตกรอบ
นักกีฬายิงปืนเก่า ปืนยาว
ปืนยาว
ทำไรน
ดูว่าแบบ อันนี้คือแปะมาล่าสุดคืออะไรหกสองอะพี่
ำไม่รู้อ่ะหกสองก็ที่น้องๆยิงได้เหรียญไง
ก็คือพี่มนต์ถามว่าทำอะไรพี่นำปากกระบอกปืนอะมันหน่อย
ชี้ชี้เลย
ใช่เลยอะ
อันนี้
น้องน้องน้อง
วันนี้เจ้าพ่อทฤษฎี
แค่ให้มัน
แล้วปฏิบัติอะคะ
ต้องดูเอง ทฤษฎีเป๊ะ
อันนี้อันนี้พี่บาสยิงแล้วหมอโบวิดพื้นหรือเปล่า
ฮะ ฮะ
ดูนะ นี่นี่นี่กลุ่มแน่นปากอ่ะ
อดีตนักกีฬาทีมชาติซีเกมนะครับ โค้ชของพวกเราเองที่สารมน
โค้ชของ
นักกีฬายิงปืนเอแบค
โอ้ มา
กดดันเลยกดดัน
นี่สินะเวรกรรมมีจริง
ไม่ต้องเก่งนะพี่คนดูประมาณแสนหนึ่ง
มีไหลอยู่เลยใช่ไหม
ประมาณแสนวิวพี่ ไม่ต้องเกรง
อืม
ทำไมเวลาพี่มันยิงเงียบจังเลย ทำไมตอนเรานี่มันมี
เสียงแอร์ก็พูดดิแอร์พูดดิแอร์ก็กดดันดิ
ไอ้เลนนั่นคือใช่เลนสายตายาวหรือเปล่าครับ
เฮ้ย แซวได้แต่อย่าถาม แซวได้อย่าถามดิ ถามต้องตอบ
ถาม
อ๋อ มือสั่นเลยเนี่ย เอ้ย สายตายาวนี่แหละที่หลุดเนี่ย
ซ้อนกันหมดเลย
สายตายาว
สิทธิ์ใช้สิทธิ์หนึ่งนัด
เฮ้ย
อันนี้นี่คือสามารถเรียนทั้งยิงปืนแล้วก็ยิงธนูได้กับพี่หมดเลยหรือเปล่า
ใช่ครับ เข้าไปที่ Facebook นะครับ แล้วก็ search คำว่าชมรมยิงปืน เอส เอส เอ ครับ
ชมรมยิงปืน เอส เอส เอ เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ข้างล่างอ่า
ครับ
ก็คือไปติดต่อที่ Page inbox ได้เลย
ได้เลยครับ
โอเคเอาแล้วสถานที่ที่เรียนนี่คือ
ถ้าเป็น private หน่อยก็ที่นี่แหละครับตลิ่งชัน บรมราชชนนีห้าสิบสามครับ
private มากสถานที่ private มาก แซวกันได้อะไรกันได้
แบบเมื่อกี้
ราคาราคา
ราคาก็เจ็ดร้อยบาทครับมีกระสุนมีปืนมีการสอนก็คือรวมทุกอย่างละไม่นับชั่วโมงใช่ครับไม่นับชั่วโมง
บุฟเฟ่ด้วย ไม่นับชั่วโมงด้วย
ใช่ครับ
work เอาจนกว่าจะยิงได้
ใช่ครับ
<laughs> ตีสี่
ดูด้วย <laughs> ดูด้วย
โอเค
ยังไหวหรือเปล่า
วันนี้ก็ขอบคุณโค้ชพี่มดมากเลยนะคะที่สอน สอนมือใหม่มากๆนะคะสอนหมอโบยิงก็ถือว่าได้อยู่ใช่ไหมได้
ได้
ใช่
อยู่ที่แปล
อยู่
ดีครับดีเลยครับดีเลยครับ
ว่า ได้อยู่ที่แปลว่าได้อยู่
อยู่อยู่
<laughs>
ขอบคุณค่ะ เอาไว้มาเยือนให่ม่เย้
เย